ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาลงแป้ง เอามันมาขายครับ มาพ้อนี่ เครื่องเพิ่นเฮ็ดแนวตัดต้นมันนะครับ อ้า เข้าท่าเดะล่ะเนาะ บ่ต้องยุ่งกับระบบเลยครับ เอา เอาเครื่อง เครื่องยนต์แล้วก็มาเจาะน็อตใส่นี่แหม คือดีแท้ เข้าท่าครับ เครื่องจักแรง เครื่องไอ้ Honda ครับ Honda ร้อยหกสิบ เครื่องสูบน้ำเราน่ะครับ เอามาติด ติดใส่ทางข้าง เฮ็ดโครงออกมาเนาะ อันนี้กรอง เอ้ย ท่อไอเสีย ท่อไอเสียต่อขึ้นมา อันนี้ก็เฮ็ด เฮ็ดแนวกัน ต่อเป็นแท่นเหล็กฉากสองตัวครับ เหล็กฉากโครงสร้างน่าจะเป็นสองนิ้วครับ สองนิ้ว สองนิ้วครึ่งครับ อันนี้นำร้านธรรมดาแล้วก็เป็นแผ่น แผ่นเพจเอาไปลงกลึง เป็นสองใบครับ สองใบข้างเทิง ข้างล่าง ข้างเทิง อันนี้เพิ่นเฮ็ดกันไว้หยัง โอ้ อันนี้เพิ่นกันสายพานครับ กันสายพาน โอ้ เข้าท่าครับ ช่างใดบุนี่ ไฮดรอลิกก็เหลือไว้คือเก่าครับ ถอดคานเกจออก อืม จับน็อตครับ จับน็อต เจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุนี่ เพิ่นไปเอาบิลมันไว้บุ ทางใต้ก็บ่มีหยังครับ อืม ทางนี้ก็เหลือประมาณคืบหนึ่ง เอ้ย บ่แม่น ประมาณสิบเซน สิบห้าเซนครับ ประมาณยี่สิบห้าเซนจานมัน นี่ขออนุญาตเจ้าของรถนี่เด้อนี่ เพิ่นบ่อยู่ดอก จักเจ้าของไป ผมนี่มาเข้ามาหั้นเพิ่นเอารถมาจอดพอดีครับ โอ้ เข้าท่าแรงบ่ต้องไปต่อระบบ พี ที โอ ไปต่ออิหยังยากครับ เอา เอาเครื่องมาใส่เลย เดี๋ยว แน่นอนแน่นอนครับ เอาพบพ้อกันคลิปหน้าครับ เอาไอเดียมาฝากห่าเที่ยผู้ใดอยากเฮ็ดนำครับ